ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่องตำนานพุทธคุณครับ ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติสละเวลาติดตามรับชมคลิปต่างๆของช่องรายการนี้ กับผมทนายชาติราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป สำหรับคลิปนี้ผมจะนำคุณผู้ชมทุกๆท่านไปทำความรู้จักกับพระสมเด็จหลังรูปของพระเกจิอาจารย์รูปหนึ่ง ซึ่งผมถือว่าท่านมีวัดปฏิบัติที่ดี มีเวทวิทยาคมสูง อีกทั้งวัตถุมงคลที่จะนำเสนอในคลิปนี้ นอกจากจะมีพระพุทธคุณสูงแล้ว ก็ยังมีราคาเช่าบูชาที่อยู่ในเกณฑ์ไม่แพงจนเกินไป ของปลอมของทำลอกเลียนแบบยังไม่มีนะครับ นี่คือวัตถุมงคลที่ผมคัดสรรเลือกสรรมาแล้ว ว่าถูกต้องครบถ้วน ตรงตามมาตรฐาน การนำเสนอวัตถุมงคลของกระผมนั่นก็คือว่าต้องเป็นพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่ดีนอก ดีในราคาเช่าบูชาไม่แพง สามารถเช่าไปแล้วพึ่งพาอาศัยพระพุทธคุณได้จริงครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนที่กระผมจะนำท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับประวัติการสร้างความเป็นมาของพระสมเด็จหลังรูป หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระสมเด็จเข็มหักของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินกัตตสาโรแห่งวัดเกาะแก้วจังหวัดพิจิตรนั้น กระผมใคร่ขอนำคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆท่านมาทำความรู้จักกับองค์หลวงพ่อเงินกัตตสาโร ซึ่งเป็นองค์ผู้ให้กำเนิดพระสมเด็จหลังรูปกันซะก่อนนะครับ มารับทราบถึงประวัติปฏิปทาวัดปฏิบัติของท่านโดยสังเขปครับ ดังนี้ หากเอ่ยนามหลวงพ่อเงินกัตตสาโร แห่งวัดเกาะแก้วหรือวัดกุดละกำ อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร เชื่อแน่ว่าคนพิจิตรหลายๆคนหลายๆท่านจะต้องรู้จักกับหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะหลวงพ่อเงินองค์นี้ท่านเป็นพระจริง เป็นพระดังมานาน เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ทรงอาคมเข้มขลังที่สุดของจังหวัดพิจิตรรูปหนึ่ง เหตุเพราะว่าท่านเป็นศิษย์ เรียนวิชาจากหลวงพ่อเขียนแห่งวัดสำนักขุนเนน หลวงพ่อเขียนนี่ท่านเป็นพระอรหันต์วาจาสิทธิ์ผู้มีฤทธิ์อภิญญายอดยิ่งของจังหวัดพิจิตร ตามประวัติท่านบอกว่าหลวงพ่อเงินองค์นี้นะครับ หลวงพ่อเขียนท่านรักมาก ท่านบวชให้ ท่านสอนวิชาให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีปิดบังอำพราง และหลวงพ่อเงินก็ถือคาถา ถือเคล็ดวิชาได้ขลังนัก ทำได้ทุกอย่าง จนหลวงพ่อเขียนท่านถึงกับเอ่ยปาก บอกกับลูกศิษย์โดยทั่วไปก่อนมรณภาพว่าต่อไปท่านเงินเขาจะแทนหลวงพ่อเนาะ เพราะเมื่อหลวงพ่อเขียนท่านแก่ชราภาพมาก ในสมัยนั้นนะครับ ท่านสั่งให้หลวงพ่อเงินองค์นี้แหละครับทำแทนท่านทุกอย่าง ทั้งเสกน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ช่วยทำตะกรุดทำผ้ายัน หรือว่าทำพระเครื่องเครื่องรางของขลังต่างๆ เรียกได้ว่าท่านเป็นแขนขวาของหลวงพ่อเขียนเลยทีเดียว นอกจากนั้นหลวงพ่อเงินท่านยังเรียนวิชาสำคัญของหลวงพ่อทบ ซึ่งเป็นเทพเจ้ายอดคงกระพันมหาอุดหยุดลูกปืน แห่งเมืองชนแดน ดินแดนแห่งมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยนะครับ การเล่าเรียนอักขระเลขยันต์วิชาทางด้านคงกระพันมหาอุดของหลวงพ่อเงิน องค์นี้ ถึงกับมีเรื่องเล่ากันเลยทีเดียวว่าหลวงพ่อเงินท่านเคยเสกซังข้าวโพด ซังข้าวโพดก็คือซังข้าวโพดแห้งๆเนี่ยนะครับ ท่านเคยเสกซังข้าวโพดให้เพื่อนลองยิง จนปืนแตกมาแล้ว หลวงพ่อเงินนี่ท่านเป็นพระจริง เป็นพระเกจิอาจารย์ขลัง ที่ทรงเวทวิทยาคมสูง แต่ไม่เปิดเผยตัวเอง จะรู้กันก็แต่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเท่านั้น ขนาดว่าหลวงพ่อเปรื่องแห่งวัดบางคลานนะครับ ต้องมานิมนต์ท่านให้ไปร่วมปลุกเสกพระหลวงพ่อเงินปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยตนเองเลย แล้วหลวงพ่อทบ ท่านยังเคยเอ่ยปากชมว่า หลวงพ่อเงินนี่ท่านเก่งจริง ตอนหลวงพ่อทบอายุเท่ากับหลวงพ่อเงินนี่ท่านยังทำไม่ได้เท่านี้เลย ด้วยความที่หลวงพ่อเงิน สมัยท่านเป็นพระหนุ่ม ท่านมุ่งเจริญกสิณมาก หลวงพ่อทบถึงกับฝากพระมาเตือนหลวงพ่อเงินเลยทีเดียวว่าอย่าเล่นกสิณมากนัก แก่ไป ตาจะไม่เห็นรุ่งเหมือนท่าน อย่าเล่นกสิณมากนัก แก่ไปตาจะไม่เห็นรุ่งเหมือนท่าน มาถึงตอนที่เขาเขียนประวัติของท่านนะครับ มาถึงวันนี้ด้วยวัย แปดสิบสาม ปี หลวงพ่อเงินกันตะสาโร แม้ตานอกท่านจะไม่เห็นรุ่ง เหมือนกับคำพยากรณ์ของหลวงพ่อทบทุกประการ แต่ตาในของท่านกลับใสสว่าง กระจ่าง สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ผนวกกับพลังจิตอันอัศจรรย์ของหลวงพ่อเงินองค์นี้ กลับทำให้ท่านกลายเป็นที่พึ่งพิงแก่ศิษยานุศิษย์ทั้งใกล้และไกล เป็นผู้บันดาลโชคลาภ ความร่ำรวยความมั่นมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์แก่ศิษย์ อีกทั้งยังมีเรื่องเล่ากันว่าท่านสามารถรู้วาระจิตของคนได้ เหตุการณ์ใกล้ไกล ท่านสามารถล่วงรู้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขนาดคนกรุงเทพเอ่ย คนต่างจังหวัดเอ่ย จะออกรถป้ายแดง ยังต้องขับรถข้ามจังหวัดมาให้ท่านเจิมรถให้เลยทีเดียว เมื่อท่านเจิมรถคันไหนให้แล้ว เรื่องอุบัติเหตุเพศภัยเป็นไม่มี แคล้วคลาดปลอดภัยไปเสียทุกสิ่ง ใครจะปลูกบ้านสร้างเรือน ซื้อขายที่ดินมูลค่านับสิบนับร้อยล้าน ต้องนำที่ดินมาให้ท่านดมกลิ่นก่อน เมื่อท่านดมกลิ่นแล้วท่านก็รู้เหตุผล รู้เหตุร้ายดีต่างๆของที่ดินนั้นว่าที่ดินนี่จะให้คุณหรือให้โทษอย่างไรประการใด จะขายได้หรือไม่ อ่า พร้อมกับบอกวิธีแก้ไขที่เจ้าของที่ดินติดขัดต่างๆ ปัญหาต่างๆ ท่านบอกวิธีแก้ไขให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ดังนั้นหลวงพ่อเงินแห่งวัดเกาะแก้วจังหวัดพิจิตรองค์นี้ กระผมถือว่าท่านเป็นยอดพระลึกลับ หรือยอดพระเกจิอาจารย์ ในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันท่านมรณภาพแล้วนะครับ ในยุคปัจจุบันที่ท่านเข้มขลัง เก็บตัวมีเวทวิทยาคมสูง เป็นพระเกจิที่ดังในท้องถิ่น คือดังจริงดังจัง ลูกศิษย์ลูกหาให้ความเคารพนับถือเลื่อมใสเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ ท่านยังมีความอัศจรรย์ทางจิตอีกมากมายหลายประการด้วยครับ ทีนี้กระผมจะขอกล่าวถึงยอดวัตถุมงคล ซึ่งเป็นพระเอกสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือพระสมเด็จหลังรูป ของหลวงพ่อเงินกัตตสาโร พระสมเด็จหลังรูปนี่ ถ้าพูดคำว่าพระสมเด็จหลังรูป หลายๆท่านที่เป็นนักนิยมเสาะแสวงหาพระเครื่อง ก็จะต้องนึกถึงพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อกวย แห่งวัดโคสิตาราม อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท ซึ่งถือเป็นสุดยอดพระเนื้อผงในยุคปัจจุบัน เป็นพระเนื้อผงของพระเกจิอาจารย์ ในยุคหลังกึ่งพุทธกาลมานี่ ซึ่งมีราคาค่าเช่าหาบูชาแพงสุด คือองค์ละหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ ว่าถึงพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม เดี๋ยวคลิปต่อๆไปอาจจะมีโอกาสทำคลิปเกี่ยวกับพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อกวยให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ ฝากติดตามชมด้วย อ่ะ มาว่ากันต่อถึงพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงิน พระสมเด็จหลังรูปหลวงพ่อเงินนี่ดังที่ท่านเห็นรูปอยู่ในขณะนี้นะครับ มีอีกชื่อหนึ่งว่าพระสมเด็จเข็มหัก องค์ที่ท่านเห็นนี่ เป็นเนื้อผงผสมชานหมากของท่าน ทำไมเรียกว่าพระสมเด็จเข็มหักอ่ะชื่อเล่นเป็นแบบนี้ว่าพระสมเด็จเข็มหัก ก็จะต้องมีอานุภาพหรือมีประสบการณ์เกี่ยวเนื่องกับเข็มหัก ก็คือคงกระพันชาตรี อย่างแน่แท้เลยทีเดียว เรามาดูพิมพ์ทรงด้านหน้าก่อนนะครับ พระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงินกัตตสาโรนี่มีสร้างอยู่ด้วยกัน หนึ่งพิมพ์แต่สองเนื้อ พิมพ์ที่ท่านเห็นนี่ออกสีน้ำตาลเข้ม เป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงชานหมากเสกของท่าน นะ เนื้อชานหมากก็จะออกมี สีปูนสีหมากก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ มีความสวยสดงดงามตามแบบฉบับของ พระผงที่สร้างตามยุคเก่าสร้างแบบเก่า ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระสมเด็จ ฐานเจ็ดชั้นเลยทีเดียว ฐานเจ็ดชั้นนี่แปลว่าอะไร พระสมเด็จฐานเจ็ดชั้นนี่แปลว่าอ่ะ ฐานนี่คือจะหนุน จะค้ำจะชูเรานะครับ มีเจ็ดชั้นก็คือค้ำชูเราถึงเจ็ดวันนะ ท่านเกิดวันอะไรก็แล้วแต่ใช้พระสมเด็จ ที่มีฐานเจ็ด เจ็ดชั้นอย่างเช่นพระสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โตแห่งวัดอิน ขอประทานโทษครับ แห่งวัดเกศชัยโยนั่นก็จะมีฐานเจ็ดชั้นเป็นพิมพ์นิยมเลยทีเดียว ก็คือจะช่วยอุดหนุนค้ำชูเราถึงเจ็ดวันเลยทีเดียว ส่วนด้านหลังนี่ก็คือเป็นรูปหลวงพ่อเงินกัตตสาโรนั่งตั่งนะครับ หลวงพ่อเงินกัตตสาโรนั่งตั่ง เป็นพระสมเด็จหลังรูป ซึ่งมีพระพุทธคุณสูง เหตุที่มีพระพุทธคุณสูงก็เพราะว่า ด้านหน้าเป็นรูปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านหลังก็เป็นรูปพระอริยสงฆ์ เฉกเช่นเดียวกับพระสมเด็จหลังรูปของพระเกจิอาจารย์โดยทั่วไปนะครับ เช่นพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม พระสมเด็จหลังรูปของหลวงปู่เทียนแห่งวัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี แล้วก็เกจิอาจารย์รูปอื่นๆ ท่านอื่นๆ ก็มีพระสมเด็จหลังรูป หมายใจเอาเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นพระ พุทธคุณนะครับ แล้วก็พระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ ซึ่งอยู่ด้านหลังรูปนั่นเอง พระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงิน เอ่อ ของหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม ที่ว่ามีพระพุทธคุณสูง เพราะว่าหลวงพ่อกวยท่านอธิษฐานรูปท่านเอง ในทุกครั้งที่รูปท่านไปปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย หรือไม่ว่าจะเป็นรูปแกะสลัก ในพิมพ์ก็ดี อย่างเช่นพิมพ์พระสมเด็จหลังรูปนี่ท่านก็จะอธิษฐานรูปของท่านทุกครั้ง หลวงพ่อเงินกัตตสาโรแห่งวัดเกาะแก้วกุฎกรรมนี้ ถ้าตามความคิดเห็นของผมก็เฉกเช่นเดียวกันนะครับ เพราะท่านจะสำรวมระวังอินทรีย์อายตนะอยู่เสมอ ท่านจะท่องบ่นอักขระเลขยันต์และท่านจะหมั่นเจริญวิปัสสนาในลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นนิจ นี่ก็เรียกได้ว่าท่านอธิษฐานตัวท่านเอง อธิษฐานองค์ท่านเอง อธิษฐานรูปนามท่านเองไว้ตลอดเวลา เมื่อนำรูปนามของท่านมาประดิษฐานในพระสมเด็จหลังรูป จึงทำให้พระพุทธคุณของพระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงินกัตตสาโร ราคาค่าเช่าบูชานี่นิดเดียว แต่ว่าพระพุทธคุณนี่หลักล้าน เรียกว่า บูชาหลักร้อย แต่พระพุทธคุณนี่หลักล้าน อาจจะเทียบเทียมหรือเท่าเทียมกับพระสมเด็จหลังรูปของพระเกจิอาจารย์ รูปอื่นๆวัดอื่นๆได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับ ประวัติการสร้างพระสมเด็จหลังรูป แล้วก็ใบฝอยวิธีใช้นี้ เท่าที่กระผมได้สืบค้นเสาะหา ในอินเทอร์เน็ตต่างๆ หรือใน บล็อก หรือในข้อเขียนต่างๆ เกี่ยวกับพระเครื่องไม่ปรากฏ ที่ ข้อความรายโดยรายละเอียดมากนะครับ <coughs> แต่ว่า ปรากฏข้อความรายละเอียดการสร้างอยู่ในใบฝอย การอาราธนาวิธีใช้ ซึ่งแถมพกมากับพระสมเด็จหลังรูปทุกๆองค์ พระสมเด็จหลังรูปที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จหลังรูปหรือสมเด็จเข็มหัก เนื้อผงลังต่อ ต่อเงินต่อทอง เนื้อก็จะออกสีโทนดำๆหน่อย แต่ว่าก็จะมีมวลสาร มีผงพุทธคุณสีขาวๆ ปะปนอยู่ในองค์พระ ทำให้เกิดความสวยงาม สมกับเป็นพระเก่า สมกับเป็นพระผงที่มีเนื้อหามวลสารจัดอีกวัดหนึ่ง อีกพระคณาจารย์หนึ่ง กระผมจะขออนุญาต ทุกๆท่าน อ่านประวัติการสร้างนะในใบฝอยวิธีการใช้พระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงินกัตตสาโร ดังมีรายละเอียดดังนี้ครับ พระสมเด็จผงพุทธคุณ เนื้อผงรังต่อร้าง และเนื้อชานหมากเสก วงเล็บรุ่นเข็มหัก พระสมเด็จรุ่นนี้ผสมมวลสารมงคลมากมายหลายสิบชนิด ที่แน่และเด็ดขาดคือ ผสมรังต่อร้างจับที่ตาพระพุทธ ได้มาจากวัดในจังหวัดนครปฐม สีพระออกสีดำ และเนื้อชานหมากเสก สีพระออกสีน้ำตาล ดังที่ท่านเห็นนี่นะครับ สีพระออกสีดำก็คือเนื้อผสมรังต่อเงินต่อทองหรือว่ารังต่อที่จับในตาขององค์พระพุทธนะครับ นี่น่าจะเป็นคำพูดของหลวงพ่อเงินนะครับ เอ็งรู้ไหม พระสมเด็จผงพุทธคุณ เนื้อผงรังต่อร้างจับตาพระพุทธน่ะ ดีอย่างไร เขามีสรรพคุณในการต่อเงินต่อทอง ต่อลาภสักการะ ต่อโชค ต่อทรัพย์สมบัติ ต่อยศตำแหน่ง ต่อข้าทาสบริวารให้งอกเงย ผลิดอกออกผลยิ่งยิ่งขึ้นไป มากขึ้นไป ต่อไปเรื่อยๆ ดีต่อไปเรื่อยๆ จนสุดประมาณ ไม่มีสิ้นสุดนะ มันเป็นอย่างนั้น ลังต่อร้างตาพระพุทธน่ะ เขาหากัน เพราะมันเป็นของดี เป็นของวิเศษ เป็นของมงคล ถึงไม่เสกมันก็ขลัง ไม่ใช่เจอกันง่ายๆนะ ทำมาหากินดี ทำอะไรก็ดีไปหมดแหละ มันไม่ได้ดีเฉยๆนะ มันดีของมันต่อไปเรื่อยๆ เพราะใช้ลังต่อมาทำ นี่โบราณเขาฉลาด อ่ะ แหมอ่านมาถึงตรงนี้แล้ว สุดยอดนะครับ พระสมเด็จหลังรูปของหลวงพ่อเงินกัตตสาโร เนื้อผงลังต่อล้างที่จับตาพระพุทธ อ๋อ ดีอย่างนี้นี่เอง ดีอย่างไรล่ะ ก็ต่อเงินต่อทอง ต่อลาภสักการะ ต่อทรัพย์สมบัติ ต่อยศตำแหน่ง ต่อข้าทาสบริวารให้งอกเงยผลิดอกออกผลยิ่งยิ่งขึ้นไปนะสิครับ ดีต่อไปเรื่อยๆจนสุดประมาณ ไม่มีสิ้นสุด อืม อ้าว มาว่ากันต่อนะครับ พระสมเด็จผงพุทธคุณ เนื้อชานหมากเสก เป็นคำหมาก กูเคี้ยวจนเมื่อยปาก นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ กูเคี้ยวจนเมื่อยปาก เคี้ยวไปภาวนาไป ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะนี่ บางทีภาวนาอยู่กำลังได้ที่ ใครมาชวนคุยเสร็จกัน ต้องภาวนาใหม่ ตั้งต้นใหม่ อืม บางทีภาวนาอยู่กำลังได้ที่ ใครมาชวนคุยเสร็จกัน ต้องภาวนาใหม่ตั้งต้นใหม่ เอ็งเอาไปพูดจากับใคร เขาเชื่อเอ็งหมดแหละ เขาขัดเอ็งไม่ได้ เอ็งว่าดีเขาก็ดีด้วย ตามทุกอย่าง อย่างนี้พูดว่าเราดี มันดีตามปากเรานี่นะ เรียกว่าชานหมากนี้เป็นปากพระร่วง เรียกว่าชานหมากนี้เป็นปากพระร่วง อืม ใส่พระเนื้อชานหมากแล้ว แช่งใครเขาไม่ได้นะ มันไม่ดี จะเป็นไปตามปากเรา ถ้าใส่แล้วพูดแต่เรื่องดี เราดี เขาดี ค้าขายดี รวยดี หล่อดี งามดี อย่างนี้มันดี มันเป็นตามปากเราเหมือนกันนะ มึงอย่าหัวเราะไปนะ นี่เรื่องจริงนะนี่ มึงอย่าหัวเราะไปนะ นี่เรื่องจริงนะนี่ เออ เออ พูดแต่สิ่งดีๆ มันดีตามปากเรานะ พูดแต่สิ่งดีๆ มันดีตามปากเรานะ นั่น <coughs> ทีนี้ต่อมานะครับ พระสมเด็จนี้ที่เรียกอีกชื่อว่าเข็มหัก เรื่องมีอยู่ว่าป้าแจ่ม ขายอาหารสั่งอยู่ตลาดตากฟ้า เมื่อกลับบ้านตอนเย็นได้มาทำถ่าน เดินไปตัดไม้ บังเอิญเหยียบเศษแก้วเข้า เลือดไหลเต็มฝ่าเท้า จึงเรียกลูกชายให้เอารถเครื่องออกไปหาหมอเพื่อฉีดยา โดยคล้องพระสมเด็จผงพุทธคุณรุ่นนี้ของหลวงพ่อเงินไปด้วย เมื่อถึงอนามัย หมอฉีดยากันบาดทะยัก แต่แทงเข็มไม่เข้า อืม เมื่อถึงอนามัย หมอฉีดยากันบาดทะยัก แต่แทงเข็มไม่เข้า กดจนเข็มงอหักก็แทงไม่เข้าเนื้อป้าแจ่ม จึงได้ขอดูพระที่คอ เห็นเป็นพระสมเด็จรุ่นนี้ เลยให้ถอดเสียก่อน จึงฉีดยาเข้า พระรุ่นนี้จึงมีนิกเนม แหม ใช้ทัน ใช้คำทันสมัยด้วย พระรุ่นนี้จึงมีนิกเนมว่ารุ่นเข็มหักด้วยประการฉะนี้ พระสมเด็จผงพุทธคุณเนื้อผงรังต่อสร้าง สองพันสองร้อยสิบห้า องค์ พระสมเด็จพุทธคุณหรือว่าพระสมเด็จหลังรูป เนื้อผงชานหมากเสกสร้าง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก องค์ นี่ท่านเห็นณขณะนี้นะครับ เป็นเนื้อชานหมาก ท่านดูการ แกะพิมพ์พระครับมีความคมชัดเห็นยอดพระเกศไหมครับแหลมเลยนะยอดพระเกศนี่คือแหลมเลยยอดพระกันสองข้างนี่ก็แหลมเลยนะครับเนื้อเกาะกันแหลมเลย แล้วก็จะเห็นมวลสารผงพุทธคุณต่างๆที่เป็นผงสีขาวๆเป็นเนื้อขาวๆเกาะติดกระจายอยู่ในเนื้อพระสมเด็จตลอดทั้งองค์นี่นะครับ นี่คือพระสมเด็จเข็มหักหรือพระสมเด็จหลังรูปหรือพระสมเด็จเนื้อผงพุทธคุณของหลวงพ่อเงินกัตตสาโรอ่ะ พิมพ์ทรงนี่คล้ายๆพระเกศชัยโยเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีอกเห็นไหมท่านเห็นไหมฮะมีอกแล้วก็ มีอก แล้วก็มีร่องอกด้วยนะมีร่องอกด้วย ส่วนฐานก็เป็นฐานเจ็ดชั้นเลยนะครับเป็นฐานเหมือนองค์สมเด็จเกศชโยขนาดอ้าวมาว่ากันขนาดขนาดกำลังพอดีเลยครับขนาดนี่เรียกได้ว่าถ้าจะเลี่ยมทองอ้าวถ้าท่านจะเลี่ยมทองนี่ก็ ไม่เปลืองทองเพราะขนาดนี่เด็กห้อยได้เด็กแขวนได้นะครับผู้ใหญ่แขวนได้ผู้หญิงแขวนได้เพราะขนาดเพียงแค่กว้างสองเซนเองสูงสามเซนกว้างสองเซนสูงสามเซนขนาดกำลังพอดีว่ากันอย่างนั้นเถอะนะครับเหมาะที่ถ้าถามผมก็คือเหมาะที่จะบูชาไปให้เด็กๆลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานไว้บูชาไว้ใช้กันนะครับหวังพึ่งพระพุทธคุณนี่ก็ดีเด่นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นพระพุทธคุณทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยหรือพระพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมยิ่งไปกว่านั้นหลวงพ่อเงินวัดเกาะแก้วนี่ท่านทำตะกรุดเรียนเก่งด้วยนะครับตะกรุดท่านที่ท่านทำให้เด็กคล้องทำให้เด็กใช้เนี่ยท่านทำตะกรุดดอกเล็กๆท่านเรียกว่าตะกรุดคลอดลูกง่ายแต่พอถามท่านจริงๆท่านบอกว่า ก็มันรวมเบ็ดเสร็จนะครับ ตั้งแต่คุณแม่คลอดลูกง่ายคลอดบุตรง่ายลูกออกมาแข็งแรงสมบูรณ์แล้วเด็กก็มีสุขภาพดีมีสติมีปัญญาดีด้วยนี่ ตะกรุดของท่านดอกเล็กๆนี่เด็กจึงนิยมเสาะแสวงหาพ่อแม่นี่แหละครับนิยมเสาะแสวงหามาให้ลูกซึ่งอยู่ในชั้นในวัยเรียนหนังสือได้ใส่ติดคอกันแล้วก็พระสมเด็จพระสมเด็จเนื้อ ผงพุทธคุณไม่ว่าจะเป็นเนื้อไหนก็แล้วแต่เนื้อชันหมากหรือเนื้อลังต่อ ที่เป็นพระสมเด็จหลังรูปเนี่ยนะครับก็นิยมเช่าบูชาไว้ให้เด็กคล้องคอกันนี่ท่านจะเห็นว่ามีโค้ดยันนะนะครับอยู่ข้างๆเข่าของหลวงพ่อด้วย การแกะแม่พิมพ์แกะแบบโบราณนะครับ ลักษณะเหมือนหลวงพ่อมากอ่ะเหมือนหลวงพ่อเงินกัตตสาโรเลยทีเดียวแล้วก็หลักรูปของท่านนี่ก็คือนูนขึ้นมานะนูนขึ้นมาเลยสวยงามมากแกะแบบโบราณแต่ว่าเข้มขลังแล้วก็มีพลังพุทธคุณสูงดีมากเลยทีเดียวครับ พระสมเด็จหลังรูปหลวงพ่อเงินกัตตสาโรนี่นะครับกับผมถือว่าเป็นยอดพระเป็นยอดวัตถุมงคลเลยทีเดียวที่หลวงพ่อเงินกัตตสาโรท่านได้มีจิตเมตตา สร้างเสก นะไว้ให้กับศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งเก่าทั้งใหม่ที่มีบารมีมากพอมีบุญเพียงพอที่จะรับพลังพระพุทธคุณและพลังจิตรานุภาพของหลวงพ่อเงินเพื่อหนุนนำชีวิตให้มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นท้ายที่สุดของคลิปนี้กระผมใคร่ขออาราธนาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินกัตตสาโรเป็นที่ตั้ง บารมีหลวงพ่อเงินกัตตสาโรนี้ซึ่งถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระซึ่งตานอกไม่สุกใสแต่ตาในกลับใสสว่าง กระจ่างพิสุทธิ์ผู้ที่มีบารมีธรรมมีจิตรานุภาพอันอัศจรรย์จงได้โปรดดลบันดาลให้ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อเงินทุกๆท่านไม่ว่าจะมีพระสมเด็จเข็มหักหรือพระสมเด็จหลังรูปนี้ไว้สักการะบูชาหรือไม่ก็ตามดลบันดาลให้ท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้ที่ได้ติดตามช่องนี้ช่องตำนานพุทธคุณจงเป็นผู้มีความสุขมีความเจริญมีฐานะความเป็นอยู่ดีร่ำรวย มีความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขออนุญาตฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆคลิปใหม่ๆต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอสมมุติยุติเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ